แม่เข็ดแล้วอ้วนรีเทิร์นลั่นไม่ขออยู่ใกล้อูฐอีกแล้วเคลียร์ชัดกับสามียังรักกันดีจ้า หลังจากที่แม่อ้วนรีเทิร์นเกิดอุบัติเหตุที่ประเทศโอมานหลังจากที่ไปดูการแข่งอูฐ โดยได้รับบาดเจ็บจากการวิ่งเอาตัวรอดโชคดีเอาหลังลงพื้นได้ทันจึงได้แค่ผลที่หลังมือ ซึ่งต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โอมานนานถึงสิบวันแม่อ้วนเผยว่าหลังจากที่กลับจากโอมานก็ได้มาถ่าย ละครต่อและให้มุมกล้องช่วยไม่ให้เห็นมือที่เป็นผลค่อนข้างที่จะลำบากมากซึ่งแม่ยังบอกอีกว่า ตอนนี้ไม่ขออยู่ใกล้อูฐแล้วก็รู้สึกเข็ดไปอีกนานพร้อมกับออกมาสยบข่าวเมาว่ามีปัญหากับสามี แม่อ้วนเผยว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยทุกอาทิตย์จะอยู่ด้วยกันตลอด ที่ไม่เห็นลงรูปคู่เพราะเขาชอบมาตอนกลางคืนแล้วเราก็ไม่สวยตอนกลางคืนเลยไม่ได้ถ่ายรูป แต่รับรองอยู่ด้วยกันแน่นอนอยู่ด้วยกันตลอดถ้างานเขายุ่งเราก็ไปหาตลอดชีวิตขาดเขาไม่ได้ ยิ่งเราเก๋เขาก็ดูเลร่าเต็มที่บอกรักกันตลอดถ้าลงรูปบ่อยเดียวคนก็หาว่าอวดผัว พอไม่ลงเดียวหาว่าทะเลาะกันแต่เราก็เจอกันตลอดอยู่ด้วยกันตลอด